มาเราพร้อมยังเปิดยังครับ
เราเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็จะพูดสรรพคุณให้อีกหนึ่งรอบ
พร้อมแล้วค่ะตะกร้าพร้อม ค่ะ
ยังไม่
ตะกร้าพร้อมแล้ว
ตะกร้าอะไรคะรีมูฟ
ตะกร้ารีมูฟใช่จ้ะ
มา
ราคาถูกมากอ่ะ
นาทีทอง ใช่ค่ะ
เธอครั้งแรกเปิดตัวที่แก้มบุ๋ม
มาเลยหนึ่งแถมหนึ่งให้เลยตัว
ให้ดูก่อน
ใช่
เท่าไหร่
เช็ดไปพร้อมกัน
micellar เปปไทด์ถูกมาก
วี
อื
อุ้
ม
ดีนะเนี่ย
ย
อุ้ย
อุ้ย
นี่ไม่ได้ออกแรงเยอะนะ
เป็นสูตรญี่ปุ่นที่เอาเข้ามา
ค่ะนวัตกรรมเพปไทด์
เธอ
คือมีแผนจะขายเท่าไหร่กันนะคะอยากรู้
จริงๆแล้วอ่ะ
ขวดละเท่าไหร่คะ
ปกติอ๋อ 390แต่ว่าอันเนี้ยให้หนึ่งแถมหนึ่ง249แล้วมีคูปองอีก
ถ้า
ฮะ
เช็ดโอเคเลย
พี่เบงเฉลยราคาเลย
ใค
วันนี้ขอเอากลับไปด้วยนะคะ
รรอ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวว่าอีก1 นาทีจะเอาแป้งตลับคู่
เป็ดโดดลงไปได้ยังไงเอาเดินอยากเดินเดินเลย
349ลงแล้วนะใครยังไม่ได้กดไปเลยนะครับแป้ง
ไมเซล่ามาแล้วค่ะพี่พีท ตอนนี้มีคูปองราคานี้ค่ะ
เป็นสูตรญี่ปุ่นอ่อนโยนมาก
ระวังเหยียบแมวนะ
ค่ะ
251ครับหนึ่ง
อันเนี้ย remover เป็น1แถม1นะครับวันเนี้ยตัว
ค่ะ
Makeup Remover ราคาแค่250 บาทเท่านั้นนะ
ใช่
250 บาทใช้ดีด้วยครับ
นะ อยู่บนโต๊ะค่ะคีย์การ์ด
หนึ่งแถมหนึ่ง
1 ขวดคือ 100 ml นะครับ100
เอาไปไหนแล้ววะ
ml นะ1 ขวด
หนูวางไว้บนโต๊ะให้พี่เก่งน่าจะเก็บไปป่ะคะ ตกขวดละ
เสียงอะไรข้างนอกปะ
125
ดูดฝุ่นเขาดูดฝุ่นอยู่
ดูสุด
เจอไหม
เดี๋ยวนะใครได้200เหรอ
โอ้โห
บู้ก็คือมีของในตะกร้าที่กดจ่ายเงินแล้ว
ก็ตกขวดละ 100 เองอ่ะ
ใช่ค่ะ
กดซื้อได้ในราคา100 บาทนะบู
เอาบูไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่
อยู่นู่น
เอา
พี่เก่งน่าจะลงไป
โอเค โอ้ราคาดีมาก
แล้วเสียงอะไรข้างนอก
รีบซื้อนะคะตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอต 300 แล้ว
ตรงนี้เสียงอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น remover ไหนขอสรรพคุณ remover อีกทีครับ
สำหรับคุณรีมูเวอร์นะคะ นี่เลยค่ะ ปึ๊บ
ก็คือ remover เนี่ยเป็นไมเซล่าสูตรเข้มข้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็น micellar สูตรอ่อนโยนสำหรับใช้ทำความสะอาดชนิดน้ำสามารถทำความสะอาดได้ทั้งแล้วก็
แล้ว
ทำความสะอาดสิ่งเครื่องสำอางที่มันกันน้ำได้ด้วยนะคะโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะไม่แห้งไม่ลื่นไม่มีสีและไม่มี
ไม่โทษนะคะ
ไม่ขม
กลิ่น ขนาดอยู่ที่100 ml ไม่ขมนะคะตัวนี้นะมีตัวช่วยชะลอความแก่ด้วยไม่แสบผิวไม่แสบตาไม่ระคายเคืองปราศจาก
ค่ะ อืม
สารที่ก่อความระคายเคืองอีก9อย่างด้วยกันในนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์อ๋อฟรีไม่ใส่สีเนอะไม่ใส่พารา
ฟรีไม่
ถูกต้อง
เบน
อ่อน
ใช่ค่ะ
เนอะซิลิโคนก็ไม่มีนะคะ
โยนมาก
MIP SLS นะคะไม่มีนะพวกนี้นะโดยประมาณคร่าวๆนั่นเองนะคะ
ไม่ใส่น้ำหอมนะไม่มีกลิ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่บางทีถ้าจะแพ้ที่น้ำหอมนะแต่อะไรที่มันพอไม่ใส่น้ำหอมมันจะโอเคเนอะแล้วก็เขาเป็นเปปไทด์นะคะ
ถูก
เปปไทด์คือนวัตกรรมเปปไทด์ก็จะช่วยเรื่องของริ้วรอยต่างๆเนอะเพราะว่าบางทีเราเช็ดหน้ามันจะโดนผิวหน้าเยอะนึกออกไหมแต่อันเนี้ยมันก็จะตอบโจทย์นะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะผิวธรรมดาถึงผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยนะคะ
ถูก ใช่ค่ะ
เปิดตัววันนี้วันแรกนะครับเปิดตัววันนี้วันแรกนะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ๆตกขวดละ100 กว่าบาท
ตกขวดละ125 บาทเท่านั้น100 ml นะครับ
ขายอย่างเป็น
ราคาก็
ซึ่ง
ทางการวันพรุ่งนี้ค่ะแต่นี้ให้ก่อนเลย
อ๋อเปิด
ว้
ใช่
ขายเปิดตัวพรุ่งนี้
าย
ใช่ค่ะเปิดราคาพรุ่งนี้ไม่ได้ราคานี้นะคะไม่ได้ราคานี้แน่นอน
แต่ตอนนี้ฮอต 444 แล้วนะคะ
ราคานี้มีแค่วันนี้วันเดียว
คนท้องใช้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ใช้ได้ค่ะอ่อนโยนสุด
คนท้องใช้ได้ค่ะ
ใช่ อ่อนโยนแบบที่ว่า1 ขวบขึ้นไปใช้ได้เลยค่ะมีรับรองการันตีให้
หรอ
มีใบรับรอง
แป้งเบอร์ 3ไม่มีเติมใช่ไหม
เด็กก็ใช้ได้
ไม่มีจริงๆหมด
ใช่
ถ้าเด็กที่ไปแต่งหน้างานโรงเรียนมาสามารถใช้ได้
สต็อก โซเอาเลยค่ะ
ใช่
ใช
อันเนี้ยเขามีใบ่รับรองให้เธอไปขอคุยกับเขาหลังบ้านก็ได้เธอยังกลัวหรือว่าอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าใช้ได้นะคะมีใบรับรองนะคะ
มีใบเซอร์ให้หมดค่ะ
แป้งเบอร์ 3 แป้งเบอร์3หมดแล้วนะครับ
มีใบให้เรียบร้อยค่ะ
ใช
ใครยังไม่จ่ายตังค์จ่ายเลยนะจ่ายอีกนิดนึงเลยเดี๋ยวเราจะเปิดบู้ตัวแรกให้เลยปะ
่
อ่ะขอพี่บุ๋มย้ำพี่บุ๋มหรือพี่ก็ได้ค่ะย้ำกติกาหน่อยคนเม้นต์มาเยอะมากว่า
ก็คือถ้าเราอ่ะซื้อของกดลงตะกร้าจ่ายเงินแล้วเราจะเปิดให้กดบู้ถ้ากดได้อะครับจะได้ซื้อในราคา100บาทแต่กติกาก็คือคนคนนั้นต้องซื้อของของดีเซ่อย่างอื่นและจ่ายเงินแล้ว
บู้ยังไงคะ ตะกร้าไหนก็ได้เนาะ
อะไรก็ได้อย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากได้แล้วไม่อยากซื้ออะไรซื้อแต่ฟองน้ำครับ
แล้วต้องจ่ายเงินแบบไหนคะ
ในราคา
99 บาทเหมือนเดิม
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะวันนี้ก็มี99 บาทให้
อ๋อไม่เขาไม่รอบนี้99บาทนะอันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับชิ้นเดียวก็มี
มีโปรค่ะ
และต้องจ่ายเงินแบบไหนคะพี่พีถึงจะได้ลุ้นบู้101
สิทธิ์ลุ้น ก็ต้องจ่ายเงินเลยไม่ใช่เก็บปลายทางครับ
อืมเฉพาะโอนเท่านั้น
ดังนั้นใครที่เลือกเก็บปลายทางแต่ว่ากดบู้ได้สมมติเด็ดเร็วเราจะ
อืม
cancel เนาะถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คือไม่ได้สิทธิ์นะคะ
ต้องขออนุญาต cancel
ต้องขออนุญาต cancel จริงๆเรา
ใช่
เราโดนเยอะจริง
พอรอบที่แล้วโดนไปหลายแสนเลยนะคะ
ใช่
ก็ตัว remover นะครับแบบที่บอกเรากำลังปักเป็น flash sale อยู่เนาะขวดละ
ใช่ค่ะเปิดตัววันนี้วัน
125บาทเท่านั้น
ใช
แรก
เป็นนาทีท่อง
พี่พีจ่ายตังค์ให้หนู
พี่บุ๋มค่ะเขาบอกว่า
เอาเหรอ
ขอดูสีหน่อยค่ะเทียบแป้งให้ดูหน่อยค่ะ
อ่า
นี่ค่ะอันนี้เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะอันนี้รองพื้นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เดี๋ยวหนูจะเอาตัวเป็นตลับมาให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ
เมอรีน่าไม่มีนะคะวันนี้ มัน
อันนี้คือเบอร์3สีเบอร์3จะเป็นโทนนี้นะ
อือหือ
เบอร์2เป็นโทนนี้
เริ่มได้ไหม
แล้วก็เบอร์1จะเป็นโทนนี้เดี๋ยวจะเอามาเทียบกันให้ดูให้ครบ เบอร์1เบอร์2เห็นไหมเขาจะมีความขาวเหลืองขึ้นมาแล้วเบอร์3จะเป็นโทนสีสองผิวสองสีแบบนี้เลย เห็นปะ อายไลเนอร์อย่างเดียวมีไหมมีไหมมีค่ะ
มีค่ะ มีจ้าวันนี้อะไรไม่มี
มีค่ะ
หนึ่ง
มี1แถม1นะคะ200 บาทขึ้นให้ไหมล่ะ
อุ้ย ได้ค่ะขึ้นแล้ว
เราจะไม่เวียนนะครับวันนี้ถ้าใครอยากได้
ขึ้นแล้วยัง
อายไลเนอร์มี1
อะไรกด
โปร
แถม 1
เลยนะ
ใช่ขึ้นได้เลยนะคะ
ราคา 200 บาทตกแท่งละ100เท่านั้นนะคะแผ
ขึ้นอยู่แล้ว
ผิวแห้งใช้แป้งได้ค่ะเพราะว่าหนูเอง
ขึ้นอยู่แล้วใช่ค่ะ
มีในตะกร้า
อ่ะบางทีหน้าหนูก็ผิวแห้งช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นไร
อ่า ใช่
เธอนาทีทองจะปิดแล้วนะเธอรีบโอนเงินกันเลยนะคะ
ได้ ได้เลย คุณคิวคะรบกวนเปิดไว้ตลอดเลยได้ไหมคะมีตัวนี้ค่ะ
หลังบ้านตะกร้าจะหลุด
เปิดอยู่แล้วนะลองดูสิไม่มีหรอ
เปิดอยู่แล้ว
เปิดแป้งอีกรอบได้ไหม
แป้งเบอร์3หมดแล้วนะครับ
ใช
ปักหมุดมั้งคะพี่เมย์
่
เขาผลิตมา 20 ตลับ
น่าจะหมายถึงปักหมุด
อุ้ย
เท่านั้น
เอาเพื่อนอันตักหมุดไหน
พี่เมย์มันเปิดอยู่นะ
งั้นฉันลบเบอร์ 3ออกดีกว่า
แกงมากเปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะเปิดอยู่ค่ะ
แป้งเหลือแค่เบอร์1กับเบอร์ 2นะคะเบอร์1กับเบอร์2ผิวสองสีจริงๆก็ใช้เบอร์2ได้
ยกเว้น นททที่ไม่ได้ใส่
พูดนทท
ข้อดีของแป้งดีเซ่คือเขาจะไม่วอกไม่ลอยไม่เป็นคราบนะคะแล้วก็ช่วยเบลอเรื่องของรูขุมขนแล้วก็ริ้วรอยด้วยอีกในตัวนั่นเองนะคะ
นาทีทอง
นี่ไงตะกร้าไหนที่นี่ไงตะกร้า10นะคะใช่ไหม
ตะกร้าสีอายไลเนอร์
อายไลเนอร์ 2 อันอายไลเนอร์ใช้ดีมาก
เชื่อไหม
มันอยู่ไหน
อายไลเนอร์ต้องกดนะเธอ
คนไม่เจอเลยเลย
ไม่ใช่แป้งรองพื้นซองกับ แป้งมินิ199
แต่จริงๆอ่ะแนะนำอีกอันนึงก็คือแป้งเล็กกับรองพื้นซอง
ลองซองแป้งมินิ
ใช่
นี่แป้งเล็กกับรองพื้น
ขายดีตลอด
อันเนี้ย
ซอง
กาลเออ
คู่นี้เพราะว่าเธอจะได้เอาไปลองทั้ง
ก็ไม่ใช่แป้งเล็ก
นี่ไงใช่ปะ
สองอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวของแป้งหรือว่าตัวของรองพื้นอย่างตอนหนูไปต่างประเทศอย่างเงี้ยตอนไปฮ่องกงหนูก็เอาตัวนี้ไป
แป้งเล็กอยู่ไหนอะ แป้งเล็ก
เอาเป็นโท
นี่ไง
อยู่ไหนอะ
เล็กๆไปซึ่งตอนนี้หนูต้องใช้
เป็นนาทีทองค่ะ
ไม่เปิดเลย
ตลับใหม่สี
เปิดได้เลย
พี่เปิด
เบอร์นี้ได้แล้ว
พี่บุ๋มพูดแล้วเปิดได้เลย
โอเค
มีเบอร์สามไหมมินิ
ได้ค่ะ
มินิ
อ๋อ
เดี๋ยวโอนเงินแป๊บนึงนะคะ
มีเบอร์สามค่ะพี่พีท
นะ
กับรองพื้นซอง 199
อ๋อมินิยังมีเบอร์3โอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเมย์เปิดนาทีทองให้โอเค
เคครับ
เปิดไว้เลยค่ะ
เปิดนาทีทองเลยนะคะ
ครับ
ก็คือ
เดี๋ยวนะเรา flash sale ไม่เวียนนะครับใครเล็งอะไรไว้กดซื้อเลยนะแล้วเดี๋ยวจะเปิดบู้แล้ว
จะเปิดนาทีทองนี้ค่ะพี่พีท199
ตัวนี้ค่ะ
อะไรกันอ๋อรองพื้นหลอด
ใช่ขายดีตลอดกาล
รองพื้นซองกับแป้งเล็กค่ะพี่พีทพูดเลยเปิดแล้วนะ1 2มีสต็อกน้อยมาก
เป็ดไปไหนอ่ะคุณเมย์ อย่าเดินเยอะนะเป็ด
เรามี
สำรวจสำรวจ
เพราะว่าขาหมอไม่ให้หมอให้จำกัดพื้นที่
ไม่หยุดเดินเลย
ตายแล้ว
สำรวจโลก
ทุกคนจ่ายตังค์ให้หนูอีกนิดนึงเร็วเดี๋ยวหนูจะเปิดบู้ตัวแรกให้ทุกคนรีบจ่ายตังค์เดี๋ยวเราปล่อยบู้สีตัวนั้นก่อนเลยที่เราแกะแล้วรอบแรกจะเป็นตัวสีฟ้า
นี่มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะปล่อยโปรนี้ก่อนนะคะแล้วก็ใครที่จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของน้องบู้ตัวนี้ในราคาเพียง100 บาทซึ่งราคาเต็มจริงๆอะหลักพัน
ดีใจอ่ะ ดีใจแทนเลยอ่ะ
เป็นพันอยู่แล้ว
อันนี้น่ารักมาก
199นะ2ชิ้นนี้199ครับ
100 เดียวอะแม่
อะไรนะคะ
199นะ2ชิ้นนี้ครับยังมีแป้งเบอร์3 นะ
นี่นะ นี่ต้องไปจัดการให้ก่อนนะนิดนึงนะคะ
สู้
อะไรนะคะอ๋อได้ค่ะเห็นแล้วค่ะเรียบร้อย
นิดนึงตรงนี้
ผิวขาวเหลืองเบอร์2ครับ
แต่แป้งเบอร์3หมดแล้วใช่ไหมคะสรุป
หมด
แป้งเบอร์สาม
ต้องมาซื้อมิ
แล้ว
มีเฉพาะมินิ
แต่อ๋อแต่มินิยังมี
นิเอาค่ะซื้อคู่นี้คุ้มกว่า
มินิมีเบอร์
ใช่
ซื้อคู่นี้คุ้มกว่าเหมือนแถมรองพื้น
3 นะครับ
ใช่
ทุกคนไม่ต้องห่วงนะเราจะไลฟ์กันอยู่เนี่ยทุกวันตอนเนี้ย
แต่ว่ามีน้อยนะคะมินิเบอร์สามหมดเหมือนกัน
ดีไหมครับก็ทุกคนอยากให้อยู่ด้วยกัน
กล้องเอียงค่ะ
ใครจะเอารีบ
ทุกคนอยากให้อยู่ด้วยกันใช่ไหมก็จัด
เอออยู่
คือตอน
ให้ไปเลย
ด้วยกัน
นี้หนูนั่งตัวเอียงขอบแบบ
ไม่ปวดขาหรอ
อะไรนะ
ไม่ปวดขาเลยเหรอ
ไม่ปวด ปวดไหล่มากกว่าเพราะแบกของเยอะ
ดีใจไหม ดีใจแค่ไหน
ตอนแรกนึกว่าต้องแยกกันแล้วกลับมา
ดีใจแค่ไหน
โมเมนต์
อย่าเราต้องไปปิว ดีใจแค่ไหน
ดีใจเท่านี้
หนูว่าต้องนั่งอีกฝั่งหนึ่งดูหน้าหนูไม่ได้สวยฝั่งนี้หน้าหนูสวยฝั่งนี้
บุ๋มสวยไหมครับสวยแล้ว
เฮ้ย
ผิวสองสีต้องใช้เบอร์ไหนคะ
อยากกลับบ้านเลยอ่ะ อยากกลับบ้านเลยอ่ะ คิดถึงแฟน
คิดถึงอะไรนะ
คิดถึงแฟนค่ะ
เฮ้ย
กลับบ้านไงกลับบ้านหวานหวานเกิน
คุณแม่คะน้องหล่อลาออกค่ะ
บอกว่าคิดถึงแฟน
ยังพูดเล่นค่ะเมื่อกี้ผีเข้า
คุณติดผู้ชายเกิน
แป้งเบอร์ 2เหรอเดี๋ยวทำให้ครับ
กี้ผีเข้าค่ะหน้ามันใช้ได้ไหมคะหน้า
พี่พีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันใช้ได้ไหมคะ
หน้ามันใช้ได้ค่ะผิวแห้งก็ใช้ได้นะคะตัวแป้งนะมีนวัตกรรม Color Control ด้วยนะคะไม่ดอกไม่ลอยไม่เป็นคราบนั่นเองนะคะจะ
อ่า
เปลี่ยนสีไปตามผิวของเราเลยเธอตัวแรกเดี๋ยวจะปล่อยตัวนี้นะใครยังไม่จ่ายตังค์รีบจ่ายตังค์ก่อนเร็วๆจ่ายตังค์ยัง แล้วก็จะมีโอกาสได้กดแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นะคะ
ต้องเป็นคนที่จ่ายตังค์แล้วเนาะ
เนาะ แต่ทุกคนจะได้ราคาของหนูเช็คดีกว่าหนูว่าเลอะ
วันนี้พี่พีทนอนไหนคะ
นอนที่นี่ครับ
ที่ไร
ว้าย
อ่า
ฉันบอกแล้วเขารักฉัน
เออ
ว้า
อย่าบิวสิ
เออ
นี่นะครับ เบอร์ 1เบอร์ 2 เบอร์3 นะ
โอ้ยเมื่อยมาก ฮ่องกงปวดฉี่
เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ
แก่แล้วอ่ะ
ว้าวเขาบอกว่าว้าว
ว้าว
หรือเราจะไลฟ์ด้วยกันทั้งคืนเลยอยู่ตรงนี้
อุ้ย
เอ้ย
ชาวเน็ตก็จะบอกว่าไปนอนเถอะค่ะ
นอนไปด้วยกันไง
ไปนอนไม่ต้องไลฟ์ค่ะลงไลฟ์ค่ะอยากเห็นน้องอ่ะอยากเห็นมินิพีทค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
1 2 3 นะครับ 1 2 3นะ
อยากเห็นเบบี้พีเนี่ย
อะอยู่มาคนเดียวในจอเลยหนูจะเดินแล้วหนูเมื่อย
ใช่เหรอโอเคโอเคแล้วเราจะเปิดบู้หรือยัง
เอาให้เขาจ่ายตังค์ก่อนครับ
ลุ้นพี่พีทน้อยกับกบเลยค่ะ
โอเค โอเคอีก2นาทีนะครับอีก2นาทีเราจะเปิดบู้แล้วนะรอด
เออ สองนาที อีกนึกว่าอีก2 นาทีนอน
พีทน้อย
อีก2 นาทีนอน
อันนี้นะ199 นะจะไม่วนนะครับ
พี่พีทพูดเหรอ
แป้งนี้ยังได้ทุกสีนะก็คือแป้งเล็กซึ่งแป้งเล็กปกติ398 บาทแล้วก็ได้รองพื้น1ซองด้วย
พอจูเนียร์
รองพื้น 1ซอง
นะฮะ
อันนี้เหลือชิ้นละ99 บาท2ชิ้น199 บาทนะครับ
ผิวสองสีใช้เบอร์ไหนคะ
ผิว2สีใช้เบอร์3ครับ
นะผิวขาวเหลือง
ขาวเหลืองใช้เบอร์2แล้วก็ผิวขาวใช้เบอร์1นะ กดจ่ายตังค์นะอีก2นาทีแล้วเดี๋ยวจะไอ้นี่แล้วนะครับจะให้เล่นบู้แล้วนะ
ใช่ พี่ขายของเก่ง
เขาบอกว่า พี่พีทอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่คอนโดแก้มบุ๋มครับอยู่คอนโดน้อง
เออ
แอบมาตอนแรก
เหมือนคนดูก็ชอบแบบเออ
เจเจ
ไม่เพราะว่าจริงๆอะเลิกเราอะวันที่10แต่ว่าก็เลยว่ามาอยู่ที่นี่จนถึงวันที่10เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยววันที่10ย้ายเข้าบ้านดีไหมดีไหมครับก็ทุกคนถามว่าทำไมตอนแรกไม่ไป31ก็31ไปเที่ยวเนาะ
อะไรเงี้ย อ่า ดีค่ะ
แล้วเราก็เพิ่งมาวันนี้
เออ
31จะไปได้ไงเห็นไหมล่ะกลับจากบ้านแน็กตี 3
ใช่กลับ
เลยเลิก มันติดงานหลายๆอย่าง
ใช่ใช่มันแล้ววันรุ่งขึ้นเราไปเที่ยวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็คิดว่าไงก็ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนาะ
สัมภาษณ์ได้ไหมคะเรารู้สึกยังไงที่รถทัวร์ไปจอดนิดนึง
งงอะงงเลย
ว่า
ไม่เราอยากได้เจ้าสาวเข้าบ้านอยู่
เล่า
ตลกเขาบอกว่าแปลกๆแล้วงานนี้สงสารแก้มบุ๋มที่พีทเลื่อนวันเข้าคือ
แล้ว
ตลกมาก
แต่เขาอยู่ด้วยกันไง
แต่เขาอยู่ด้วยกัน
ใช่ไหมเออ
ไม่ก็อยู่ด้วยกันก็ไปต่างประเทศมาด้วยกันตลกอ่ะ
เออ
วันนั้นเราติดงานไงเอ็นดูชอบ
ใช่แล้วคือก็อยากเหมือนกับ คือพอไปอ่ะมันเป็นงานเนาะก็อยากเต็มที่ให้งานอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยาก่จะแบบกลับ5 ทุ่มก่อนเลยอูย่างเงี้ย
ใช ถ ก
อืม
เป็นเดินเป็นเจ้าของบ้านเลยนะ
ชอบพี่คิวสัมภาษณ์
ใช
รถทั่วร์มินิรถทัวร์จอดบ้านพี่พีทนิดนึง
เป็ดต้องหยุดเดินลูก
บ้านพี่พีทกว้างมากยังจอดได้อีกจริงๆ
ก็
นะเป็ด
นี่นะ199นะครับเดี๋ยวจะเปิดบู้แล้วนะบู้ตะกร้าทำเสร็จยังบู้น้ำเงินครับ
จะเอาปากทิ้งอยู่แล้วรู้ตัวยัง ถ้าไม่งั้นเดินอยู่อย่างนี้แล้วนะ
บูดเล่าเรื่องเซอร์ไพรส์อ๋อ ไม่มีอะไรเขาบอกว่าเล่าเรื่องเซอร์ไพรส์คิวไปฮ่องกงหน่อยค่ะ
ตลกมากแล้วแบบ
เพิ่มค่ะตะกร้า
ฮะ
บูพร้อมแล้วค่ะ
อ่ะบูเดี๋ยวค่อยล่าบูพร้อมค่ะ
รอแมทรอแมทต่อไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนับถอยหลังให้เปิดนะ
สะอาดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
พร้อมนะคะ
ห้องน้ำเหมือนนรกเลย
ฉันยังหาตะกร้าบูไม่เจอเลยเดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้ห้องน้ำน่ากลัวมากแล้วข้างนอกมีแม้กระทั่งนกตาย
ย้ำเอา
จริงๆเหนือเมฆมาก
จริงเหรอ
อ๋อ
ลาบูบูแพนนะคะขอย้ำโปรยหนึ่งรอบระหว่างนี้นะคะเผื่อพี่พีพูดเหนื่อยแล้วนะคะก็คือใครที่ซื้ออะไรก็ได้ในตะกร้าดีเซลวันนี้นะคะที่เป็นโปรวันนี้นะคะและจ่ายเงินแบบโอนเลยนะคะไม่ใช่ปลายทางเนาะสามารถมีสิทธิ์กดลุ้นบู100
ค่ะ
บาทได้ทางเรามีระบบหลังบ้านคอยดูนะคะว่าได้กดจริงหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้กดจริงแล้วคุณเน็ตเร็วกดได้ไปขออนุญาต
ใช่ ใช่
cancel นะคะหรือ
ค่ะ
ถ้าคนที่กดได้เป็นเก็บเงินปลายทางขออนุญาต cancel เช่นเดียวกันนะคะแต่ใครที่ไม่อยากลุ้นบูแล้วอยากได้โปรถูกๆแบบนี้ก็คือสามารถเก็บ
ใช่ค่ะ
พี่จุ๋มเช็ดไปยังข้างนอก
เงินปลายทางได้เลยเนาะเป๊ะไหม
ใช่
เป๊ะ
เป๊ะบ้านโป่ง
เราก็แบบต้องกดแบบตึ้งตึงตึงตึงแล้ว
แบบว่าฉันไม่
โอเค
เก็บเลย
ได้อยากได้บูเก็บปลายทาง
เออ
นับโอ้ยเอา
ได้เลย ดังนั้นใครไม่
เฮ้ย
เขาต้องจำกัดทางที่เดินหมอให้จำกัดที่เดิน
เข้าข่ายกติกาไม่ต้องกดนะคะ
พร้อมยังครับ
มาค่ะ
นับถอยหลังเลย
ทุกคนมีใครเคยแมวไอ้นี่ป่ะ แมวนิ้วหักแมวแล้วหมอบอกว่าถ้าเกิดมันต้องตัดนิ้วแล้วอะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามันกลัวมันจะไปติดเชื้อเดี๋ยวจะไปติดเชื้อในกระแสเลือด
ฮะ โอ้
อ๋อก็เหมือนคนเลยเนาะ
ย
ตามเป็นอะไรไม่รู้
ใช่ตามันเจ็บเพราะอะไรอ่ะหนูเห็นอยู่
ตาอักเสบ ไม่รู้ตอนไปโรงพยาบาลแล้วกลับมาก็ตาอักเสบแล้วก็น้ำมูกเขียว เป็นจะตาย
พี่บุ๋มอย่าหาพูด
ยัง
ไม่ตาย
ยัง
คิว
เดี๋ยวบุ๋มนับถอยหลังนี่ก่อน
จ่ายด้วย True Money ได้
สามารถจ่าย True Money ได้นะคะ
ค่ะ
โอเค
มา
พร้อมไหมครับเดี๋ยวนับ
ฉันแนะนำให้เธอจ่ายแบบนั้นเพราะมันจะเร็วเว้ยแล้วเธอจะขับ
พร้อมเนี่ยเดี๋ยวนับถอยหลังก่อนนะกล่องแรกไปก่อนเลย